มื้อนี้สงัดอิงติ่งทุกคนเนาะ แดดอยากแฮงอยู่ แล้วก็มีลมมาเป็นบางๆ กินข้าวแล้ว แล้วก็โฮมาเฮือนหลังนี้อีกเนาะ มาส่องเบิ่งอีแม่เฒ่าก่อน มื้อคืนได้ข่าวว่ามื้อวานนี่กินข้าวแซ่บ กินปลาส้มก็แซ่บตั้งแต่มื้อวานนี่ว่าซั่น ตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นว่า ได้ไปใส่น้ำเกลือบ่อีแม่ โอ้ย นอนขอหลออยู่
เป็นอะไรมากไหมคุณยาย
เป็นแนวใด
สิสบายดีจังได๋ นอนใส่น้ำเกลือ สบายดีอยู่
สี่เทื่อห้าเทื่อเมื่อคืนนี่ก็ลุก
เข้าห้องน้ำนะ
แล้ว
ใส่น้ำเกลือตั้งแต่เช้าๆ เฮาผู้อยู่ใกล้เฮาบ่ได้จักว่าเจ้าไปใส่น้ำเกลือหรืออีหยังเนาะ นอนตื่นมาแล้วก็สะวอนพาไปเลยแต่เช้าผู้บ่นี่ กินข้าวเช้าแล้วไปใส่น้ำเกลือ แต่ทันได้เบิดเทื่อเนาะ
นี่แหละ
ปลาส้ม
สาเหตุที่กินปลาส้มวังเวียง
แม่นบ่กินแกงหวายบ่
ทั้งสอง
แกงหวาย
ย่านปลาส้มนี่
เพราะมันเป็นของมักของดอง เฮาก็ย่าน
บ่ถือมาสั่นนี่นะวัน
กินผู้เดียวเบิด
กินอยู่ว่าอัน
แล้วว่าแซ่บ
นี่แหละ ตอนประมาณส่ำนี้
ตอนค่ำมานำแกงหวาย
บ่ บักบอนยังปิ้งอยู่ บ่ได้กิน
เบิดซอง อาจสิมีส่วนเบิดซองได้ สบายดีเด้อทุกคนเนาะ สบายดีตอนบ่ายๆ กันแล้วกัน
เฮ็ดแล้ว แล้วไผก็ย่าบ่เลย แล้วซีมเบิ่งมันแซ่บ แล้วก็บี้เอา แล้วก็
มันแซ่บก็เลยห่อเมืออีก
เออ ห่อเมือกิน
เออ
กินข้าวแซงแหละ ไปซื้อข้าวได้
เพิ่นเอาเมือนะกินข้าวเบิดติ๊บนึง
ข้าวเบิดชู เจ้ากินข้าวแล้วเพิ่นว่า
แซ่บปลาส้มจนข้าวเบิด
เออ กินโลดมันว่า บ่แล้วอีวัน ชูสิกินหยัง ตำบักหุ่งกับหวาน เมือหาเอาเด้อข้าว ไผอยาก คันกินเบิดแล้วว่ะ
เพิ่นน่ะกินผู้เดียวนะเบิดติ๊บนึง
ห่อปลาส้มเมือจนกินข้าวเขาเบิด
โอ้ย มันกินแน่เลยเนาะ ยังครึ่งติ๊บ
ครึ่งติ๊บ แล้วกินแซ่บ
ติ๊บใส่บาตรเด้อ
เพิ่นกินแซ่บ
เด้อ ว่าไปหาเอาเด้อ อีวันออกมาเอาเลย
บัดออกมายามมื้อแลงยังมาถามหาปลาส้มอีกอยู่
มันแซ่บ
ปลาส้มเบิดหรือบ่สู
มันนอนขอหล่อบัดนี้
ดีแต่เขาบ่ปิ้งมาให้กินอีกบ่ตอนแลงน่ะ
แซ่บกว่าส้มปลาตอง
แซ่บกว่าส้ม
มันก็บ่ได้ส้มแฮงแล้ววะ
มันบ่ส้มแฮงเด้
แต่ว่าท้องคุณยายเนี่ย
บักบอนมันปิ้งเด้วาน ปิ้งแล้วก็ไปกิน
ไอ้คำบอนเอ้ย เจ้าหั่น
เกรงใจผมมันบาง
เจ้าใส่อีหยังให้อีแม่เฒ่ากินนะ
บ่ ท้องเราบ่ค่อยดีแล้ว ถ้ากินอิหยังพวกของหมักของดองคือเป็นโรคทุกเทื่อ
แล้วก็
หลักๆ เลยคือท้องเสีย อย่างอื่นเราก็บ่ได้อิหยังดอก
แม่น
บ่อยที่สุดคือท้องเสีย กินหยังแน่บ่ได้
กินบ่ลงพร้อมโพเต็กแล้ว แต่ว่าข่อยจังว่ากินไปซำหนึ่ง
คุ้มอยู่บ่ยาย
สิ้นๆ ไข่ๆ
กินแซ่บๆ แน่ก็ได้ใส่น้ำเกลือ
เด้ ใกล้สิเบิดแล้ว 500 บ่นี่ฮะ
3 มื้อ 4 มื้อ
ยาสองเข็ม
ฉีดยาสองเข็มใส่น้ำเกลือถุงหนึ่ง
500 บาท
540
ปลาส้มเขาบ่ได้ซื้อมามัน 500 แม่ เจ้าได้กินเบิดกว่าปลาส้มนี่ 500 บาท
เงินกูดีในถุงนี่ เท่าไรยาย 200,000 เพิ่นว่า
200,000 นะมันบ่ได้พอ 500 นะมัน 300,000 กว่าแม่นบ่ 1,000 ก็ 6
300,000
35
300,000 10 กว่าพัน
16 17 พัน อันนี้หอยถุงเกลือกะเหล็กแหลมเป็นตาย่านมันหลุดลง
ปาดโถเนาะ เท่กะดอกแม่เอ้ย
เหล็กเสียบกบ
แล้วเพนี่กินข้าวแล้วยัง
กินกับไข่กับข้าวต้ม
กินข้าวต้มกับไข่
แม่ ปลาส้มยังอยู่เลยแม่ในตู้ ปิ้งบ่
กินอีกบ่ กินคือเก่าอะ แซ่บเพิ่นว่า
บ่
ผิดแกงหวายบ่
สิมาผิดแกงหวาย
สิมาผิดข้าวเบื่ออีก ไหน
แต่ข้าวเบื่อหลายกว่าคุยรวยอยู่
ข้าวเบื่อกะผิดเด้พี่น้องผู้เฒ่า
ปลาส้มแล้วกินตอนเพล แล้วรอบแรกแล้วมากินแกงหวายอันแล้ว แล้วจะมาท้องเสีย
เดี๋ยวมีส่วน ตื่นยามมื้อเช้ามาไปเข้าสโลมบัดนี้
นี่เมื่อกี้นี่เอา
ผัก
เสิร์ฟมาให้กินปองหนึ่งเบิด
ได้แฮงกันแล้ว
เป็นเกลือแร่เนาะ
เช้าเบิ่งกว่านี่ถอดสโลมนี่ก็ลุกเข้าสวนปึ้งปังโลดได้นี่หั่น เซาซะก่อนเด้อแม่น่ะ อีแม่เฒ่า
คุณยายเบิดแต่ก็เฝ้าเข้าสวน
บัดเพิ่นนอนน่ะคือเพิ่นสิบ่ไปเด้แม่ ผู้ลูกหลานก็มานั่งเฝ้านั่งคอยอยู่
สบายดี
มาตุ้มมาโฮมมีแต่ผู้บ่าวผู้สาว เป็นจังได๋เมื่อคืนนี้เขาเจ้านำลงไปอีกเด้อทุกคนเอ้ย แสงน่ะ
วางแผนอยู่ว่าสิไปซื้อเรดาร์มาอัน
มื้อแลงไปอีกบ่
บอกคือแล้วกลางเว็นมันบ่ย้าน
พากันนำไปจนแสงเหี่ยเฮ้ย
นำไปจนแสงเหี่ย
แสงเหี่ยยังพากันชวนกัน
สู้ไปอีกบ่คืนนี่นะ
เออ
ไปกับไผ
กับลูซี่ ลงไปไกลอยู่แล้ว
โกกิ๊กอยู่พุ้น
ลงไป
มันไป สงสัยมันลงทางนาเขาบ่เตียทางนาแล้วพุ้น
มันไปเลยบ่
ซ้ำกับปั้นบ่
กะค่อยว่าแล้วมันถอยหลัง
มันไปเรื่อยๆ มันไปเรื่อย
ๆ เอาไปมัน
ผู้ใดก็มีแต่ว่าบ่แม่นแสงอำมาลาบ่ว่าซั่นพี่น้อง เออ แต่ว่าคนก็ยังอยู่ในห้องอยู่ได้มื้อคืนนี่นะ
พอมันเหี่ยแล้วก็อำมาลาออกมา
มันได้ยิน
เออ พอมันเหี่ยแล้วอำมาลาออกมา
คือว่าบ่ได้บอกไป อีนุหักย่างไปก๊อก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 
ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แต่มันฮู้เนาะ
แต่มันฮู้
ไปบ่ฮู้
ซุมเฮานี่
ไว้อันในเฮือนประวานเด้ ลืมกับอันพ่อเลี้ยง มาแล้วมันเขาเพิ่นมีหัวเนาะ มาแล้วมัน
ฟังอีแม่เฒ่าเล่า
เพิ่นเป็นบักเลินแล่น เพิ่นผู้อ้วนแล่นบ่ทันเขา บักเลินรีบก่อน ว่าแล้วเลย มันก็มาเต้นขวมตะนางเขาเด้ เขาเฮ็ดไว้ เขากองเฮ็ด ขวมอยู่นี่ไว้ทำไปไป
ปอบนะ
บักเลินนำเด้ บักเลินน่ะมันนำ
นำผีนะ
เออ มันนำ
แต่อยู่ก่อน
บ่ทันจะเทื่อ บักเลินเพิ่นบ่ย้านเนาะ คุณน่ะเพิ่นสิตายหิ้วเกิบแล่น
<laughs> พ่อก็ลอยบ่
เออ พ่อเลี้ยงเลย
พ่อก็เลี้ยง
หาจับเกิบได้ก็แล่น ของค่ำมาเมือเบิ่งมวย บ่ได้มีโทรทัศน์ มีแต่เฮือนบ่าวานเด้ ตะกี้ค่ำมาแล้วเขาเบิ่งมวยเด้ บัดออกมาตอนดึกนั่น ฮูนฮูนอยู่หนทางเลย นำบักเลินน่ะ
มันอยู่ใกล้เนาะ มาเห็นกูมื้อ
เพิ่นผู้นั้นกับ เพิ่นผู้นั้นนำหลัง ปลดเกิบแล่น
หันอยู่ใช่แหละ คนมันอยู่ในใกล้อยู่
บักเลินมันนำได้ บักเลินน่ะ มันเห็นไป
คนน่ะมันบ่ได้อยู่ไกลเจ้าของมันนั่น
น่ะ แสงผู้ใดสะออกไปเมื่อคืนนี่นะ บักคำ
เมื่อปีน่ะเห็นกูมื้อ กูมื้อก็แถวบริเวณอันนี้ มาจ้องบัดมันเมือก็ลัดเมือ
แต่ก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าเป็นแสงอิหยังเด้พี่น้อง 4 โมงเช้าปาลีแล้วลุกขึ้นมาอันนึ่งข้าว แล้วส่องลงไปก็ยังเห็นอยู่
ของเขา
แสงของ
ตอนใดปาลีส่องไปเห็น
ตอน 4 โมงเช้า
เว้าได้กัน
แล้วลุกขึ้นมานึ่งข้าว แล้วแนมลงไปเบิ่งยังเห็นอยู่บ่อนเก่า
ของเขา
แสดงว่าเขาหอยไว้
น้ำถ้ำในน้ำโกนนะ
ของนะครับ ของน่ะบ่หนีได้ บ่ไป
มันก็อยู่แถว
ของบ่ไปย้ายไปไสอีก อยู่ไสก็อยู่หั่น แบบมันลงแล้วมันวับลงอยู่หั่น มันอยู่ในโกนน่ะ เขาไปไว้ในโกน
นะ คือกันกับ
แสดงว่าเขาไปหาไว้แถวโกน
คือกันกับแก้วหั่นแล้ว
อันนั้นมันย้ายหม่อง อันนั้นมันแล่นไปเลยๆ บ่แม่น
เอ้า แต่หมายถึงเราแจ้งมายังเห็นไฟอยู่บ่อนนั่นหั่นนะ
มันไปเรื่อยๆ อันนี้นะ
ก็ยังบ่ฮู้ว่าแสงอีหยัง
เห็นอยู่แล้วว่ายังบ่เท่านั้น แสงเทิงหม่องเก่า
ตะกี้นะเขาตู้ของเขา
ซุมื้อนี่มันก็
ทหาร
เบิดไปนำแน่แหละเนาะ สมัยก่อนน่ะแสงมันหลาย ไผก็เฮียนมนต์เฮียนดล อยากนางเหนียวนางหยัง เพราะว่าจักหลายๆ อย่าง
ทหารเด้ ตะกี้เขาเจ้าเป็นทหาร
เฮียนมนต์ร่ำรวยบ่
ของเขาเจ้า
เจ้าได้สปา เจ้ากับป้ารวย โอ้ ไปหาเงินผู้เดียวมันสิรวย <laughs> ไปไหม ไผอยากรวยน้อง บ่ได้อยู่นำบ้านนำเมืองอีกเนาะ เขาไล่หนีได้
ไล่บ่แล่นบ่
บ่ได้มีความสุข บางคนก็อันเดาไปต่างๆ นานาเนาะ ว่ามีผู้ใดอันเอาโดรนไปบินบ่จักพี่น้อง
โอ้ย เบิดหมู่บ้านบ่ได้มีโดรนดอก แต่สิมีโดรน
เฮายังบ่มีปัญญาซื้อ
ในป่า
อยากบอกว่าบ้านสวรรค์มันเป็นบ้านนอกคอกนาแฮง
พริกมันในเมืองมันใหม่แล้วเนี่ยเร็ว
ปาด
สุกแล้วบ่นี่
ห่มก็เหมาะเจาะ ถ้าสิถ่าจอบเบิ่งอีกมื้อแลงว่าซั่น เด็กๆ ว่าคันเห็นน่ะสิไปอีก
แต่กี้ของเฮาบ่ได้สังเกต มันแต่ว่าคนเยื้องเดียวไป
เดี๋ยวนี้ก็โปรดติดตามนะคะ ออกล่าท้าผี พบกับซิมอนพรชัย
คล้ายๆ คือลูกแก้วแล้วมันลอยไปลอยมา
เออ เออ แต่มันลอย ผู้ใดก็มีแต่อยากให้สวรรค์น่ะ
แม่นดอกกระสือน่ะ
เอากล้องเบากีไปซูมเบิ่ง
ซูมกับกลางคืนน่ะ มันบ่ซูมบ่เห็น มันซูมไปมันเป็นภาพแตก ส่วนใหญ่มันมืดนั่นเด้ ถ้ากลางเว็นมันแจ้งแบบนี้ ซูมไปอยู่ไสมันก็เห็นเบิด
มีกลางเว็นติ มีแต่กลางคืน
มื้อแลงก่อนถ้าออกมา จะได้ซูมอีก
กับออกสีเหลืองเนาะ ผ้าเหลืองออกเหลืองๆ เนาะ
เมื่อคืนนี่น่ะ
ข้อยก็บ่ได้ว่ากระสือดอก มันเป็นอีหยังสัก
ถ้ามันแก่มันจะเป็นสีแดง
มันก็เป็นน่าสงสัย ยังบ่ฮู้ว่าคืออีหยัง ก็อยาก
คล้ายๆ คือในหนัง
ถามบุญเห็นมื้อนั้นได้ถามมันอยู่
เออ
วันนี้มันลงนี่ในกกคูน
มื้อก่อนน่ะก็มีแสงประหลาด เอ้า เดี๋ยวนี้คือมีแต่แสง
มันลงในกกคูนมันว่ะ
สมพอแม่ แสงมาลงในกกคูน แผ่นดินเฮาในข้างคอกเฟืองมันยะตอนนี้นะ <laughs> อีหลี ปานเป็นเหิบ แผ่นดินมันกำลังยะออกแต่กัน
มันยะคือยะเชิงเลยบ่
จักแล้วเฮาบ่เห็นบ่หำ
แตกบ่ มันก็แตกว่า แต่พี่นะฮอดพุ้นเลยเด้
มันคือเป็นอันนั้นเนาะ
ข้อยเบิ่งข้างแผ่นดินมันสิยะจากกัน นี่ตั้งแต่คอกงัวไปฮอด
น่ะ
ฮอดกอไผ่พุ้น
ปรากฏการณ์
แตกแล้วเหิบบักใหญ่มัน
แล่นไปเลย
มันแล่นไปเลย ปกติเหิบนี่มันสิบ่ค่อยแตกได้คือดิน แต่เหิบ อันนี้บ่น้อย
บ่เคยเห็น
อันนี้เหิบ
ไปเบิ่งติไป
ว่าแผ่นดินไหวนี่นะนี่
บ่ อันนี้มันคันไหวนะมันติ่งเลยแม่ อันนี้มันบ่ทันได้ไหว มันอยากสุด
ถ้าซ่อมเบิ่งหลายๆ สีต่อไปเนาะ
บ่แม่นเจ้าพังสมบัติไว้แต่คราวแต่กี้บ่ มันกำลังสิพ่นขึ้นมา
ซ่อมเบิ่งแล้วถึงต่อไปเนาะ มันคือ
อาลีได๋ เด็กน้อยยังหุมไปเบิ่ง โอ้ ทำไมมันมีเรื่องแปลกๆ มาอีกแล้วนะ มื้อก่อนแปลกอยู่หน้าบ้าน มื้อสองคืนนี้แปลกอยู่ทุ่งนา แต่ว่าดินในนี่มันยะ หากบ่ฮู้ว่ามันยะจักมื้อ ได้ยินแต่อีแม่เว้า แล้วเบากีก็เว้า มื้อนี้เด็กน้อยก็เลยแล่นไปเบิ่ง
แล้วแต่เฮิงแล้ว
มันจะสังเกตเฮ้ย
บ่ มันยามวาน เอ้า มันเหิบยังคือใหญ่แท้ก่อน มันแน่แบบโพ้นเหิบมันคือยาว
จักแล้วไปเบิ่งปะ
ข้อยบ่เคยเห็นเหิบแบบนี้มันแตก
ยาวเลย
แบบปูนเขาปูเลยมันแตกคือไปเลย
เออ แล้วมันแตกยาวไปเลย
น่ะ แม่ <laughs> แตกเสิงคอกเฟืองไป จังซี่แหละพี่น้อง กินข้าวแล้วก็บ่มีหยังเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังบ่ได้มีแนวเฮ็ดแนวหา ค่ำๆ ก็เข้าสวน ออกแต่สวนก็ไปล่าผีสองอ้ายน้องแล้วก็แม่นบ่ ออกแต่สวนมื้อแลงนี่ <laughs> อาวุธซุเพิ่นน่ะเหล็กแหลมกับเสียมเมื่อคืนนี่นะ โอ้ย เขาก็อยากฮู้ เออ เด็กน้อยสมัยนี้เขาบ่ย้านเนาะ ถ้าเทียบแต่ก่อนนี่คือสิย้านเนาะ คือสิปบ บัดอันนี้เห็นแสงเพราะว่าแล่นลงไปใส่แซวๆ โอ้ย
มันบ่ทันแก่ มันแก่
เขาบ่ทันได้เห็น
น้ำย่อยใส่ซะ
อีหยัง อีหยังป้า
เอามันแก่
ก็แม่นความลาวแล้ว คันมันแก่น้ำย่อย
มันแตกแล้ว
มันบ่ได้แบกไป มันแก่ไป
แก่แล้วเนาะ
ตลก
ย้อย
มันแก่
ถ้ามันแก่แสงมันย้อย
รวยมันจื่ออยู่
แสงมันแตกกันเด้
นี่ฟังอีแม่เฒ่าเล่าอีก เล่าอีก
จื่ออยู่ กกขะทันอยู่ในหั่นน่ะ เฮานอนในเถียงกกม่วงพุ่นน่ะ มึงนอนอัน
กูจะไปเอาบ่จื่อ
เอ้า
มึงนอนกล่อมลูกบ่ มึงหยัง
เอาพี่เลี้ยงกินนม
นอนเลยเบิ่งนั่นนี่เลยชู บาดบ่เห็นแสงเลย โอ้ย บักเลินลูกชอบ
คอเราไปเลย
คอกูแข็ง เอ้า มันมาหด บักเลินว่า
เพื่อมันสิไปเนาะ มันก็ มันอยู่ในคะนาลงขี้ดินเด้
เออ มันลงในเหง้าอันนี้เด้
เราเอานมให้ลูกกินแล้วอวยขึ้นหลังคอ
เพื่อมันสิไปก็เฮ้ย
เออ เบิ่งอยู่นั่นนี่แหละ
มันไปแล้วคอน่ะอวยมาบ่ได้
คอกูแข็ง เออ โอ้ย พวกไงมันมาหัวเสียงเลย ย่านเลยบัดนี้ ว่ามันมาหาอีรวยเด้ รวยคอแข็ง
เอาไปบ่ได้เลยว่ะ
โอ้ย
คอแข็ง
จะเบิ่งนำเขา
คอแข็งหรือเอ็นมันจ่อง
เออ เบิ่งหลายนะ แข็งนะนี่
มันลง
เฮ็ดนะนี่
แม่งๆ อยู่หั่น
เอ็นมันจ่อง
บัดเบิ่งแล้ว แล้วมันบัดชีวิตมาแล้วมันแข็งหั่นเด้ โอ้ย คอกูแข็ง บักเลินย่านเลย
ย่านปะรวยพุ
เอ้า มันมาหอดคนเลยนี่ มันสิมา มันมาคอทางนี้คอแข็งเลย ก็ย่านแต่ว่าเนาะ บักเลิน
สิลงไปเยี่ยว
โอ้ย
มันสิลงไป
โอ้ เป็นตาย่าน
งูมาสิต่ำเพิ่นน่ะนะ
แต่กี้บ่มีฟืนมีไฟ
หลังขึ้นขะไดแล้วเพิ่นก็ได้ มาซีมกันกับพี่เพิ่น
เพิ่นป้อนกัน ทีนั้นก็เพิ่นป้อนข้าวบักบอนนะ เพิ่นเห็นผีเด้ เด็กกกฮุงนะฮะ ปลูก
หันหลังแล่น
ผีอันนั่นเด้ บ่แม่นผีคันเว้าแล้ว อัน
ซีมกัน
คนบางบนได้แสงวัน
เออ
นั้นอีแม่นั้น แบกปืนนั่น นั้นบังโพนนะ เฮกซ้อมกาย บ่กายจักเทื่อเด้ ไปฮอดนั่นโพนบ่ฮุงนะ
แสดงว่าเขาเข้าในหั้นบ่
เฮาว่าทหาร บ่แม่น
ทหาร เห็นว่าแล้วบ่กายไปใช้ อันนี้ว่าคนบางบด อันนี้ว่า
เห็นตลอด
นี่เพิ่นบอกกู
ตั้งแต่เกิดมาก็บ่ได้ลบหลู่ดอก เคยถืกแต่ผีหลอก แต่บ่เคยเห็นเป็นตนเป็นโต
เฮาบ่เห็นนำมัน มันว่านั่นนั่น นี่เขาย่างมาแต่
เล่าเรื่องผีเด้อบัดนี้
บ่ฮู้อะ แล้วบ่อนไฮ่นาน่ะ
สามคน
กกฮุง
ทหารน่ะแบกปืนน่ะสามคน
แม่ผี ผี ผี
มาเอาปืนยามแลง
กูเลยว่าคนบางบด กูว่า
ได้มันก็จะพำแหละ
แขกบ่กายโพนนะ เขาไว้นั่นแล้วบ่ออกบ่เข้านี่
แม่เจ้าก็เคยพ้ออยู่
กาก็ฮ้อง
บ่เห็น
อีแม่เฒ่าบ่เคยเห็น แต่ว่าลูกเต้าเคยเห็น
บ่ได้เห็นนะ
บักเตี้ยนะ มันก็บะ มันบัก
หมายถึงหยังยาย หมายถึงแสง
แล้วก็บ่เห็น
บ่ ข้อยน่ะว่าคนบางบด
มาตามทาง
ผีแล้วก็บ่เคย คนก็ไม่เคย
กลางเว็นนะ เขาว่าคนบางบดเฮ็ดให้มันเห็น ของบ่เห็นนำมันว่ะ
โปรดติดตามมื้อแลงเด้อทุกคนเด้อ ผู้แหละ อ้ายมอน อ้ายพรชัย เราจะไปออกล่า
จับให้ดูว่ะ
ท้าผีนะคะ สองอ้ายน้อง
อยู่เฮือนก็เห็นเรื่อยเฮาตะกี้เนาะแม่ ก็อีแม่ลงอัน
ที่อันเฮ็ดบ่เห็นจักเทื่อได้ข่อยนะ
โอเคแหละทุกคนเนาะ น้ำเกลือเพิ่นก็สิเบิดแหละ คลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้ว สบายดี เซากินเด้อบัดนี้ ทั้งแกงหวายทั้งปลาส้ม
เราสิทอดแมลงส้ม
ทอดอ่างแล้วเดี๋ยว โอ้ กะว่า
ผู้ผักเลี้ยงนะ